ต้องชิดซ้ายให้กับแม่น้ำอิ่ม อันนี้เฉียบครับ แม่น้ำหนึ่งยังต้องชิดซ้ายให้กับแม่น้ำอิ่มโอ้โหเพื่อไทยเจ้าแม่แห่งการหาเลขนะครับ สำหรับท่านที่รอภารกิจนะครับวันพรุ่งนี้จะไปเจอพี่อิ่มได้ที่ไหนนะครับแต่ว่าอย่าบอกว่าผมบอกนะ เทคสองครับอย่าบอกว่าผมบอกภารกิจและกำหนดการนะครับพรุ่งนี้พี่อิ่มไปสภานะครับ แล้วก็ช่วงสายๆเนี่ย ผมก็จะไปประชุมกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบการศึกษาแห่งชาตินะครับในช่วงสายวันพรุ่งนี้นะเลขอิ่มน้ำเป็นเวลาในสภา 16.38 โอ้โห โอ้โหนี่แม่นขนาดนี้ครับแม่ท่านรองบอก <laughs> อย่าบอกผมบอกนะครับ ผมเนี่ยจับไก่ไปต้มแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยต้องเป็น91นะ910นะครับหนูถูกนะฮะ วันพรุ่งนี้ พี่อิ่มพี่น้ำอยู่สภานะครับ อย่าบอกผมบอกนะ ท่านรองบอกว่าพี่ไปสภา วันอาทิตย์ เวลา 18 นาฬิกา นะฮะ ผมไม่บอกว่าใครไปล่ะ แต่ว่าทีมพรรคเพื่อไทยครับ จะไปที่ สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว จะฟ้องแน่ๆนะครับจะฟ้องแต่ฟ้องก็บอกว่าได้ข่าวมาอย่าบอกว่าผมบอกนะฮะอย่าบอกว่าในห้างบอกนะครับ ได้ข่าวมาครับอัดเสียงท่านรองแล้วค่ะ <laughs> บอกว่าได้ข่าวมา ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะไปตรอกข้าวสาร นะวันอาทิตย์ เวลา 18 นาฬิกานะ 18 นาฬิกานะครับ จะไปที่ตรอกข้าวสารนะครับ วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์จะไปรับฟังปัญหา ผู้ประกอบการ อัดเสียงไปแล้วค่ะ <laughs> เวลาสถานที่พร้อมโอ้โหในห้างจะมีปัญหาไหมครับเนี่ยเดี๋ยวศิลปินก็จะมาถามในห้างว่าเอ๊ะทำไมศิลปินไปไหน แฟนนานุแฟนเยอะมากคือว่าเป็นว่าท่านก็ได้ฟังข่าวมาก็แล้วกันครับท่านรองคะหนูฝากท่านบอกพี่อิ่มพี่น้ำให้บอกเลขด้วยค่ะงวดหน้างวดหน้าบอกตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ท่านบอกห้ามบอกเท่ากับบอกนะฮะ FC เตรียมตัวอ่านเม้นต์หน่อยค่ะ ถ้าใครไปพี่เขาจะไหมคะสงสารให้พี่เขานะ ในห้างต้องเงียบๆครับผมเงียบๆนะฮะเอาคำคมนะฮะคำคมสำหรับวัยทำงานครับ มองไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง มองไปข้างหลัง อย่างมีบทเรียน ท่านจะบอกยังไงครับถ้าท่านมองไปข้างหน้า ท่านต้องมองอย่างมีความหวัง แต่ถ้าท่านมองไปข้างหลัง ต้องมองอย่างมีบทเรียนครับนี่เฉียบครับเฉียบเฉียบนะ คำคมวัยทำงานครับ ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดเวลา ทั้งความทุกข์และความสุข สำคัญคือต้องอยู่อย่างเข้าใจมัน นี่ มองข้างหลังจะสะดุดค่ะ นั่นไง <laughs> มิหน้านะฮะเชียบนะฮะมีแพลนมาชุมพรไหมครับมีแน่นอนครับแก้วนะชุมพรไปแน่นอนนะครับหนูจะฟ้องพี่ตู่ <laughs> ฟ้องพี่ตู่ด้วยนะครับตะเกียบบนจดละหนึ่ง หนูขอเพลงหน้าฮักขนาดเลยเพลงหน้าฮักขนาดเลยนะ ใครร้องครับหน้าฮักขนาดเลยนะ หนูจะฟ้องแม่ท่านรองบอกโอ้โห พี่มาอุดรกี่โมงนะครับบอกงวดชนงวดถึงจะถูกกับท่านรอง งวดชนงวดนี่เข้าใจว่าผมไม่มีประสบการณ์ในการซื้อหวยนะฮะแต่งวดชนงวดเนี่ยคล้ายๆกับว่าเราซื้องวดนี้แล้วไปเคลียร์งวดหน้าอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับแคปชั่นไม่รู้แคปหมูอร่อยดี หนูจะฟ้องพี่ตู่แน่ นี่มีแฟนกับพี่ตู่ด้วยเหรอครับเนี่ย <laughs> เอาละครับพี่อิ่มพี่น้ำแคปมาแคปขันพรรคเพื่อไทยมีแพลนจะมาชัยนาทไหมครับท่านรองเมืองหุ่นฟางนกหุ่นฟางนกมีแน่นอนครับ ไปที่ คำคมเยาวรุ่นครับ จีบเธอก็เป็นทุกข์ จิบชานมไข่มุกก็เป็นเบาหวาน จีบเธอก็เป็นทุกข์จิบชานมไข่มุกก็เป็นเบาหวานนะครับ อย่างเรา เขาไม่เรียก